สวัสดีค่ะ มาในหัวข้อ 2.3.9 นะคะ ฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันลดนะคะ increasing function แล้วก็ decreasing function นะคะ ฟังก์ชันเพิ่มเนี่ยก็เป็นลักษณะของการที่กราฟเนี่ยมีลักษณะอย่างนี้นะคะ กราฟเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นการลักษณะเอียงแบบนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชันเพิ่ม ส่วนฟังก์ชันลดก็จะเป็นลักษณะของการเอียง หรือเฉียงอย่างนี้นะคะ จากความรู้เดิมที่เราเรียนมาในหัวข้อก่อนนั้นบอกว่า ถ้ามีสมการเส้นโค้ง มีเส้นโค้งเส้นหนึ่ง ชื่อเส้นโค้ง fx ถ้าเราทำการดิฟสมการเส้นโค้งนะคะ แล้ว แทนค่าณจุด x ที่ตรงนี้สมมตินะดิฟสมการเส้นโค้ง แล้วแทนค่า x ณจุดนี้ นะคะ เราจะสามารถหาความชันณจุดที่ x อยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ความชันตรงนี้ ดังนั้นเราจะนำความชันเนี่ยมาใช้ในเรื่องของฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลด ถ้ากราฟมันชันนะคะ ชันลักษณะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเนี่ย จะได้ตรงนี้นะคะ เมื่อ f prime x เนี่ยมีค่ามากกว่า 0 เราจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ก็คือกราฟมันจะเฉียง อย่างนี้นะคะ แต่ถ้า f(x) เนี่ย แทนค่าแล้วเกิดค่าติดลบหรือน้อยกว่า 0 กราฟมันจะ เฉียงเหมือนเฉียงลงอย่างนี้ค่ะ เป็นฟังก์ชันลดนะคะ แล้วก็ได้ทฤษฎีบทบอกว่า ข้อ1นะคะ ถ้า f prime x มากกว่า 0 สำหรับทุกค่า x ในช่วง a แล้ว f จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วง a ในขณะเดียวกันถ้า f prime x น้อยกว่า 0 สำหรับทุก x ในช่วง a แล้ว f เป็นฟังก์ชันลดบนช่วง a นะคะ แต่ถ้า f prime x มีค่าเป็น 0 ล่ะ เราจะเรียกจุดนั้นว่าไม่ใช่ฟังก์ชันเพิ่มไม่ใช่ฟังก์ชันลด แต่เราจะเรียกว่าเป็นจุดวิกฤต ซึ่งค่า x ที่เราได้ตรงนั้นน่ะ เราจะเรียกว่าค่าวิกฤต ค่าวิกฤตคืออะไร จุดวิกฤตคืออะไร จุดวิกฤตก็คือจุด เปลี่ยนเว้า จุดเปลี่ยนโค้ง ตำแหน่งได้ตำแหน่งเนี้ยค่ะ เปลี่ยนจากฟังก์ชันเพิ่มเป็นฟังก์ชันลด เนี่ย เปลี่ยนจากเพิ่ม เป็นลด ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดวิกฤต เปลี่ยนจากลด เป็นเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ย f prime ตรงนี้เลยจะมีค่าเท่ากับ 0 คือมันไม่เพิ่มมันไม่ลดนะคะ เป็นแบบนี้ เขียนผิด นะคะมาดูตัวอย่างกันค่ะ พิจารณา f(x) เท่ากับ8ลบ 3x กำลัง2เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือเป็นฟังก์ชันลด ตอนนี้โจทย์กำลังถามแล้วว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือเป็นฟังก์ชันลดเมื่อ x เท่ากับ 2 เมื่อค่า x เป็น 2 เนี่ยในขณะนั้นน่ะกราฟกำลังเฉียงขึ้น หรือกราฟกำลังจะเฉียงลง นะคะ เฉียงขึ้นก็คือฟังก์ชันเพิ่ม เฉียงลงก็คือฟังก์ชันลดนะคะ วิธีการนะคะ เราก็ต้องใช้เรื่องความชันมาช่วย โดยการ diff สมการ f(x) diff 8ได้0 diff ลบ3ได้ลบ 6x โจทย์ต้องการถามว่าขณะที่ x เป็น2เนี่ยกราฟเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือเป็นฟังก์ชันลดเราก็แทน x เป็น2ลงไปค่ะ ก็จะได้เป็นลบ6คูณ2ปรากฏว่าลบ6คูณ2มีค่าเท่ากับลบ12ซึ่งมีค่าเป็นไงคะน้อยกว่า0แสดงว่า ความชันเนี่ยติดลบน้อยกว่า0กราฟกำลังเป็นฟังก์ชันลดกราฟกำลังเอียงอย่างนี้ค่ะเอียงอย่างนี้ลง ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบได้ว่า ดังนั้น f(x) เป็นฟังก์ชันลด เมื่อไหร่เมื่อ x มีค่าเท่ากับ2นะคะถ้าอยากรู้ตำแหน่งอื่นก็ลองแทนค่า x ตำแหน่งนั้นลงไปว่า x เป็น10กราฟกำลังเฉียงขึ้นหรือเฉียงลงหน้า x เป็น100กราฟกำลังเฉียงขึ้นหรือเฉียงลงหน้าก็ลองแทนกราฟเป็นลบ8ในขณะที่กราฟx เป็นลบ8กราฟจะเฉียงขึ้นหรือเฉียงลงหน้าอะไรเงี้ยก็ต้องลองแทนค่า x ดูนะคะ จบค่ะข้อที่1ตอบตามนี้ตัวอย่างที่2พิจารณาว่า f(x) เนี้ยที่โจทย์ให้มาเนี่ยเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือเป็นฟังก์ชันลดคำถามเดียวกันเปลี่ยนแค่ตัวฟังก์ชันแล้วก็ค่า x ที่1นะคะ วิธีการเช่นเดิมเลยค่ะทำการ diff f(x) นะคะเนื่องจาก f(x) เขาให้มาเป็นลักษณะเป็น diff แบบกฎลูกโซ่เนาะก็ต้อง ตก50ลงมาก่อน แล้ว1ลบ 2x จากเดิมยกกำลัง50ก็จะเหลือยกกำลัง49แล้วก็ตามด้วยคูณ diff ไส้ diff ไส้ตัวแรกค่ะ diff 1ได้0 diff ลบ 2x ได้ ลบ2นะคะ ทีเนี้ยเขาสนใจว่าเมื่อ x มีค่าเท่ากับ1ตรงที่ค่า x เป็น1เนี่ยกราฟกำลังจะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม หรือเป็นฟังก์ชันลดกราฟกำลังเฉียงขึ้นหรือเฉียงลงนะคะ แทนค่าเลยดีกว่าเนาะแทนค่า1เข้าไป2คูณ1เลยนะคะ2คูณ1เป็น2ยกกำลัง49คูณลบ2งั้นครูเอา50กับลบ2คูณกันก่อน เป็นลบ100ส่วนในวงเล็บ1ลบ2มีค่าเท่ากับลบ1ลบ1ยกกำลัง49เป็นเท่าไหร่คะ ลบ1ยกกำลัง49ลบ1คูณกัน49ตัวมีค่าเท่ากับลบ1ลบ1กับลบ100คูณกันมีค่าเท่ากับ100 100มีค่าเป็นไงคะมากกว่า0หรือน้อยกว่า0มากกว่า0มากกว่า0แสดงว่าความชันมีค่าเป็นบวกกราฟกำลังชันขึ้น ดังนั้นสรุปได้เลยว่า f(x) เป็นฟังก์ชันเพิ่ม เพิ่มเมื่อค่า x เท่ากับ 1 นะคะ ไปตัวอย่างที่ 3 กันเลย กำหนดให้ฟังก์ชัน f(x) นะคะ ตามโจทย์นี้เลย จงหาค่า x จงหาค่า x ที่ทำให้ f(x) เป็นฟังก์ชันลดโจทย์บอกมาแล้วว่าเขาต้องการฟังก์ชันลด ฟังก์ชันลดเนี่ยค่า x จะต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่บ้าง กราฟถึงจะเฉียงลง วิธีการนะคะ การที่กราฟจะเป็นฟังก์ชันลดได้แสดงว่า เราจะต้อง diff สมการ f(x) แล้วค่าที่เรา diff ได้เนี่ยจะต้องมีค่าเป็นไงคะ มากกว่า0หรือน้อยกว่า0คะ ฟังก์ชันลดค่าที่เรา diff แล้วจะต้องมีค่าน้อยกว่า0 diff เลยนะคะ diff ตัวแรกเป็น 3x กำลัง2ลบ 6x ลบ9 diff แล้วจะต้องมีค่าน้อยกว่า0เพราะเราสนใจฟังก์ชันลด ค่าที่ diff จะต้องน้อยกว่า0เราจะทำการแก้อสมการหาค่า x กัน จากอสมการเนี่ยมี 3 6 9คุณครูจะทอนเลขนะคะ ทอนเลขให้เล็กลง เอาแม่3หาร แม่3หารในใจเลยนะ หารทั้งอสมการ 3 หาร 3x กำลัง2เหลือ x กำลัง2 3 หารลบ 6x ก็ได้ลบ 2x เขียนใหม่ 3 หารลบ 9ได้ลบ 3 3 หาร 0 ได้ 0 เอา 3 หารตลอดเพื่อที่จะให้ตัวเลขมันดูเบาบางลงดูเล็กลง เราจะได้แยกตัวประกอบได้ง่ายขึ้น x กำลัง2แยกเป็น x กับ x 3 แยกเป็น 3 กับ 1 นักเรียนคิดว่าอะไรเป็นบวกอะไรเป็นลบคะ ถูกต้องค่ะ 3 เป็นลบ2 1 เป็นบวก ในเรื่องอสมการเราจะต้องวาดเส้นจำนวน เพื่อพิจารณาว่าช่วงไหนที่ทำให้กราฟเนี่ยเป็นฟังก์ชันลดนะคะ วงเล็บแรก x บวก1นะคะ ดังนั้นเราจะแทนค่าในเส้นจำนวนก็คือลบ1 x ลบ3เราจะแทนค่าในเส้นจำนวนเป็น 3 ช่วงบวก ลบ บวก โปร่งทั้งคู่ เพราะว่าเครื่องหมายน้อยกว่าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เป็นโปร่ง เครื่องหมายน้อยกว่าเวลาลากเนี่ยให้ลากมาทางช่วงลบ แสดงว่ากราฟเนี่ย กำลังเป็นฟังก์ชันลดในช่วงลบเนี่ยแหละค่ะ ช่วงลบ ลบ1ถึง3ดังนั้นตอบเลย ดังนั้น ค่า x ที่อยู่ในช่วง ลบ1เปิดลบ1เปิด3นะคะ ทำให้ f(x) เป็นฟังก์ชันลด คำตอบก็คือคู่อันดับ เปิด-1เปิด3นั่นเอง แสดงว่ามีค่า x มากมาย ถ้าเราวาดกราฟคร่าวๆนะคะ ก็จะเป็นว่า ตำแหน่งนี้ ก็จะขึ้น กราฟจะเฉียงอย่างนี้ค่ะ เฉียงขึ้น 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 พอถึง-1ปั๊บ มันเป็นช่วงลดใช่ไหมคะ ช่วงลดกราฟจะเฉียงลง ลงมาเรื่อยๆ พอถึงเลข3ปั๊บ มันก็จะผันตัวเป็นเฉียงขึ้น เพราะเป็นช่วงบวกแล้วไงคะ เฉียงขึ้นแล้วก็ขึ้นไปเรื่อย ขึ้นแบบไม่มีลงเลย ไปเรื่อยๆ กราฟก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ อันนี้คือการวาดกราฟคร่าวๆ เพราะเห็นภาพว่ามันเฉียงขึ้นตรง-1แล้วมันก็จะ ลงจนถึง3แล้วก็จะขึ้น ดังนั้นช่วงที่เป็นกราฟเฉียงลงเนี่ย หรือเป็นฟังก์ชันลดเนี่ย ก็จะอยู่ระหว่าง1 -1 กับ3นั่นเอง ตอบเป็นช่วงก็คือช่วงเปิด-1เปิด3นะคะ อีกสักข้อนึงนะคะ ฝึกเพิ่มสักข้อนึง ตัวอย่างที่4ให้สมการ f(x) มาจงหาค่า x ที่ทำให้ f(x) เนี่ยเป็นฟังก์ชันเพิ่มและ ช่วงที่ทำให้ f(x) เป็นฟังก์ชันลด ก็คือให้หาช่วงที่ กราฟเนี่ยเป็นฟังก์ชันเพิ่ม แล้วก็ช่วงที่กราฟนะคะเป็นฟังก์ชันลด หา2อย่างเลย ดังนั้นไม่ว่าจะหาอะไรก่อนก็ได้นะคะ หาเพิ่มก่อนก็ได้ หาลดก่อนก็ได้ แต่เราก็ต้องดิฟสมการเลยค่ะ 3x กำลัง2ลบ 12x บวก9ถ้าอย่างนั้นคุณครูจะหาเป็นฟังก์ชันเพิ่มก่อนนะ มากกว่า0ฟังก์ชันเพิ่มคือต้องมากกว่า0มองเห็น3 12 9สามารถทอนเลขได้โดยการเอา3หาร ทั้งสมการนะคะ เอา3หารทั้งสมการในใจได้เป็น x กำลัง2ลบ 4x บวก3ตัวเลขลดลงแล้วจะได้แยกตัวประกอบได้ง่ายขึ้น x กำลัง2แยกเป็น x กับ x 3แยกเป็น3คูณ1ใส่ลบทั้งคู่ลบ1ลบ3ก็จะได้เป็นลบ4โอเคนะคะ ดังนั้นวาดเส้นจำนวน มาดูกันว่าช่วงบวกลบบวกเนี่ย ตรงไหนกราฟมันเป็นฟังก์ชันเพิ่มบ้าง ช่วงไหนเป็นฟังก์ชันเพิ่มบ้าง ช่วงไหนเป็นฟังก์ชันลดบ้าง เอาตัวเลขมาแทนค่ะ x ลบ1ถ้าแทนในเส้นจำนวนก็คือ1 x ลบ3ถ้าแทนในเส้นจำนวนก็คือ3เห็นชัดแล้วค่ะ กราฟที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มก็คือ ถ้าวาดรูปนะคะ ช่วงบวกนี่คือฟังก์ชันเพิ่ม เพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเฉียงขึ้นอย่างเงี้ย เพิ่ม พอถึง1ปุ๊บ มันเป็นช่วงฟังก์ชันลด เป็นช่วงลบนะคะ ช่วงลบนี่คือเป็นช่วงที่ฟังก์ชันลด มันก็จะลดลงมา ลดลงมาเรื่อยๆ ลดลงมา ลดลงมา ลดลงมาจนถึง3แล้วก็จะผันตัวเป็นเฉียงขึ้นเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ดังนั้นช่วงที่มันเป็นฟังก์ชันลดเนี่ย ก็จะเป็นช่วงขอบเขต เนี่ยค่ะ ฟังก์ชันลดจะอยู่ขอบเขตระหว่าง1ถึง3ที่เหลือเป็นฟังก์ชันเพิ่มเลย ถ้าดูจากกราฟนะคะ ก็จะประมาณนี้ ดังนั้น สามารถตอบได้เลย ว่า x ที่เป็นฟังก์ชันเพิ่ม x จะต้องเป็นสมาชิกในช่วงไหนคะ ในช่วงตั้งแต่ลบเปิดลบ infinity จนถึงเปิด1แล้วก็มีอีกช่วงหนึ่งเพราะว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มอยู่2ช่วง มีขาขึ้นอยู่2ช่วง ก็คือช่วงนี้ กับช่วงนี้ ช่วงที่เป็นช่วงบวกเนี่ยค่ะ union กับอีกช่วงหนึ่งก็คือ3ถึง infinity อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ ค่า x ที่ทำให้เป็นฟังก์ชันเพิ่ม แล้ว x ที่ทำให้เป็นฟังก์ชันลดก็คือเปิด1เปิด3ทำให้เป็นฟังก์ชันลด ค่า x ที่ทำเป็นฟังก์ชันลดนะคะ โอเคนะคะ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้ ฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลด